Alpha บอกกับซิดว่าลัทธิ Diablos เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ดำเนินงานในระดับโลก และเพื่อที่จะต่อสู้กับมัน พวกเธอจำเป็นต้องแยกตัวซิดรู้สึกว่านั่นเป็นวิธีที่ดีในการบอกว่าตอนนี้พวกเธอโตขึ้นแล้ว ต้องการอิสรภาพ และไม่ต้องการเล่นเกมต่อสู้กับลัทธินี้อีกต่อไป เมื่อซิดอายุได้ สิบห้า ปี เขาลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนเดียวกับพี่สาวในเมืองหลวงของอาณาจักรมิดการ์ด เจ็ดเดือนชีวิตในโรงเรียนของซิดยังคงเป็นตัวละครประกอบและผูกมิตรกับสเกล อีทัล และโปทาโต ซึ่งเป็นขุนนางชั้นต่ำเช่นเดียวกับเขา ขณะเดินทางไปโรงเรียน สเกลและโปเตือนว่าซิดทำคะแนนได้แย่ที่สุดในการสอบ บทลงโทษคือการสารภาพรักกับเด็กสาวที่เป็นดาวของโรงเรียน และต้องทนทุกข์ทรมานจากการที่ถูกเธอปฏิเสธ เมื่อมาถึงโรงเรียนพวกเขาเห็นสาวคนนั้นเจ้าหญิงอเล็กเซีย มิดกา ซึ่งปฏิเสธคำสารภาพรักของผู้ชายอีกคน อย่างไรก็ตามซิดรู้สึกตื่นเต้นที่อยากจะสัมผัสประสบการณ์คำสารภาพเช่นนี้ในฐานะตัวละครประกอบ เย็นวันนั้นเขาไปสารภาพกับอเล็กเซีย ตัวสั่นและพึมพำ เขารู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดีมากในฐานะตัวละครประกอบ อย่างไรก็ตาม เธอยอมรับโดยระบุว่าเธอกำลังรอคนแบบเขาอยู่ ข่าวลือแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วและผู้คนเริ่มสงสัยว่าซิดคือใคร มันมีอะไรดี ซิด สเกลและโปสงสัยว่าทำไมเธอถึงยอมรับ และเดาว่าถ้าเธอยอมรับซิดแม้แต่สเกลและโปก็น่าจะมีโอกาส จากนั้นอเล็กเซียก็มาร่วมรับประทานอาหารกลางวันกับพวกเขา ซึ่งทำให้นักเรียนคนอื่นๆประหลาดใจ เนื่องจากเป็นส่วนของชนชั้นสูงระดับล่าง เธอได้รับอาหารมากมายและแสดงความคิดเห็นว่าเธอกินไม่หมด จากนั้นซิดก็เริ่มกินอาหารของเธอด้วยความยินดี เพื่อพยายามให้เธอทิ้งเขาไป อเล็กเซียได้ยินว่าซิดกำลังศึกษาเรื่องฟันดาบของรอยัลบูชินและอยากฝึกฝนด้วยกัน ซิดบอกว่าเขาอยู่ในกลุ่มที่ต่ำที่สุด แต่อเล็กเซียอธิบายว่าเธอใช้เส้นสายได้ ต่อมาซิดเข้าร่วมทีม Section วัน โดยที่ปรึกษาของพวกเขาคือซีนอน กริฟฟี่ ผู้ฝึกสอนฟันดาบอย่างเป็นทางการของราชวงศ์ ซิดฝึกฝนกับอเล็กเซียและสังเกตเห็นว่าการโจมตีของเธอไม่เคยตกพื้น เธอช้าและไม่ได้ใช้เวทมนต์มากนัก แต่ตระหนักได้ว่าเป็นเพราะการฝึกฝนคือการทบทวนจังหวะและการสวนกลับ แม้ว่าซิดจะพบว่าเทคนิคของเธอดี แต่กลับคิดว่ามันไม่สุภาพ หลังจากการฝึกซ้อม อเล็กเซียบอกว่าเขามีสไตล์การฟันดาบที่ดี แต่เกลียดมันเพราะรู้สึกว่าเธอกำลังมองดูตัวเอง อเล็กเซียบอกซีนอนว่าตอนนี้เธอเป็นแฟนของซิดแล้ว ซึ่งบอกเธอว่าจะไม่เปลี่ยนความจริงที่ว่าเธอมั่นหมายกับเขาแล้ว แม้ว่ามันจะยังเป็นความลับสาธารณะก็ตาม ซิดก็รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นซิดถามอเล็กเซียว่าเธอคิดอยากมีคนช่วยเธอยกเลิกการมั่นหมายกับซีนอนและเลือกขุนนางชั้นต่ำซึ่งเธอสามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายขณะที่เธอยืนยันว่าใช่ซิดไม่ต้องการความสนใจมากขึ้นและไม่สนใจที่จะปะปนกับปัญหาของเธออเล็กเซียรู้เหตุผลที่ซิดมาสารภาพรักกับเธอเนื่องจากเพื่อนของเขาบอกเธอทุกอย่างได้อย่างง่ายดายถ้านักเรียนรู้ว่าเธอเล่นตลกกับหัวใจของเด็กสาวเขาจะไม่มีวันที่สงบสุขในโรงเรียนอเล็กเซียอยากจะแสดงเป็นคู่รักกันต่อไปจนกว่าซีนอนจะยอมแพ้ซิดตั้งข้อสังเกตว่าเขาอาจจะไม่ยอมแพ้เพราะชัดเจนว่าซิดอยู่คนละชั้นกับซีนอนอเล็กเซียรู้เรื่องนี้แต่ต้องการซื้อเวลาแล้วเธอจะจัดการกับมันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งอเล็กเซียหยิบเหรียญทองออกมาขว้างเมื่อมองดูมันซิดก็ถามเธอว่าเขาดูเหมือนคนประเภทที่จะซื้อได้ด้วยเงินหรือใช่แล้วล่ะครับ ขณะที่เธอโยนเหรียญอีกเหรียญหนึ่งซิดก็กระโดดงับทำท่าเหมือนหมาน้อยเงินค่าขนมของซิดไม่เพียงพอที่จะดำเนินปฏิบัติการเทพในเงาและจะไม่ยอมให้โอกาสนี้หลุดลอยไป ซิดตัดสินใจที่จะเป็นแฟนของเธอต่อไปและดีใจที่นักเรียนมุ่งความสนใจไปที่การมีแฟนของเธอไม่ใช่เขาซึ่งทำให้เขาเป็นตัวละครแฟนประกอบ ในที่สาธารณะอเล็กเซียเป็นคนรอบคอบแต่เบื้องหลังเธอกลับพูดจาไม่ดีกับซีนอนอยู่ตลอดเวลาซิดตัดสินใจที่จะไม่โต้เถียงกับเธอและเพียงตกลงกับทุกสิ่งที่เธอพูดซิดสงสัยว่าซีนอนและอเล็กเซียแย่ขนาดไหนมันเป็นเรื่องง่ายที่จะแกล้งทำเป็นคนดีเธอยังตัดสินผู้คนจากข้อบกพร่องอีกด้วยซีนอนไม่มีสิ่งใดเลยซึ่งไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับมนุษย์ ขณะนั่งรถไฟอเล็กเซียบอกซิดว่าเขามีพื้นฐานด้านฟันดาบแต่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่เธอก็ละสายตาจากเขาไม่ได้เขาสงสัยว่าวันนี้เธอเป็นยังไงบ้างเพราะฟันดาบของเธอดูดุร้ายและเลอะเทอะผิดปกติอเล็กเซียเผยว่าเธออยากเป็นคนดีเหมือนพี่สาวมาโดยตลอดเธอไม่มีสิ่งที่พี่สาวของเธอมีจึงตัดสินใจที่จะแข็งแกร่งขึ้นด้วยตัวเองในที่สุดพวกเขาก็เรียกอเล็กเซียว่านักดาบธรรมดาน่าเสียดายที่การฟันดาบของซิดก็ธรรมดาเหมือนของเธออย่างไรก็ตามซิดก็ไม่ได้พบว่าโชคร้ายนักและบอกว่าเขาชอบฟันดาบของเธอ พี่สาวของอเล็กเซียก็พูดแบบเดียวกันหลังจากที่เธอพ่ายแพ้อย่างน่าอัปยศอดสูในเทศกาลบูชินแต่พี่สาวไม่เข้าใจว่าอเล็กเซียรู้สึกน่าสงสารเพียงใดซิดอธิบายว่าเขาไม่ใช่คนดีและไม่สนใจว่าใครจะฆ่าคนเป็นล้านแต่ก็มีหลายอย่างที่คนมองว่าไร้ค่าแต่สำหรับเขาสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงชอบสไตล์ฟันดาบของเธออเล็กเซียชักดาบออกมาและถามว่าหมายถึงอะไรซิดรู้สึกหงุดหงิดเมื่อมีคนดูหมิ่นสิ่งที่เขาชอบรถไฟหยุดและอเล็กเซียก็จากไปบอกลาซิดทำให้เขาเดาว่านี่คือจุดจบของความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องการ สเกลและโปขอโทษซิดที่บอกทุกอย่างกับอเล็กเซีย แต่สงสัยว่าซิดกับเธอไปกันถึงขั้นไหนแล้ว ในขณะที่ออกเดทกับเธอเป็นเวลาสองสัปดาห์ซิดไปไม่ถึงไหน ซึ่งทำให้พวกเขารำคาญ เพราะถ้าเป็นพวกเขาจะไปจนสุดทาง ที่ประตูโรงเรียนซีนอนและชายอีกสองคนหยุดซิดและเพื่อนๆ ซีนอนบอกว่าซิดควรรู้ว่าอเล็กเซียไม่ได้กลับไปที่หอพักของเธอเมื่อคืนนี้ และพวกเขากำลังสืบสวนว่าอาจมีการลักพาตัว เนื่องจากซิดเป็นคนสุดท้ายที่พบกับเธอ เขาจึงเป็นผู้ต้องสงสัยคนแรก เมื่อซิดเห็นอัศวินมากขึ้น ซิดก็ยอมจำนนและตระหนักว่าเขากำลังประสบปัญหาใหญ่ แล้วตอนนี้ก็จบลง